อ่ะมาต่อลูกมาต่อต่อ มาต่อเทเพิ่มให้แล้วค่ะ เทเพิ่มให้แล้วนะคะ อืมตักให้ นมสดกินไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ เดี๋ยวก็รู้แม่ยังไม่ได้ปูผ้าเลยนะตั้งท่าจะกระโดดแล้วอะ อืมยังได้ปูผ้าให้หนูเลยว่ะยังไม่ได้ปูผ้าให้หนูเลย ชอบมาหาจิ้งจกแถวนี้ ชอบมาหาจิ้งจกแถวนี้เหรอคะ อืม แม่แม่ปูผ้าให้ลูกเลยอ่ะเดี๋ยวแม่ปูผ้าก่อนนะแม่ปูผ้าก่อนนะคะ นะคะสวยๆนะลูกนะ อ่ะปูผ้าให้เรียบร้อยปูผ้าหมายถึงผ้าอันนี้นะคะ ผ้านี้จะมีสองผืนเนาะแล้วแม่ก็ห่มผ้านะลายเดียวกับนมสดเด้ ผ้าห่มแม่นะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูผ้าห่มแม่นะ ลายเดียวกับนมสดเดะลายนี้เลยอะตลกมากเลยอะ แต่มันเป็นผ้าห่มแบบสำหรับหน้าหนาวนะคะแบบหนาๆเลยคือห่มแบบผืนเดียวนี่เอาอยู่เลย หนาวมากช่วงนี้หนาวมากบางทีสิบหกองศาทุกคน สิบหกองศานี่ก็คือ ก็หนาวแล้วนะคะหนาวแล้ว คือหมายถึงว่าไม่ใส่เสื้อกันหนาวมันเอาไม่อยู่เลยไง ถ้าสิบหกองศามันก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วใช่ไหมอยู่ไม่ได้แล้วสิบหกองศานี่อยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เสื้อตัวอื่นก็เล็กเริ่มเล็กพอนมสดแบบว่าอ้วนขึ้น ตอนนี้เลี้ยงระบบปิด ตอนนี้เลี้ยงระบบปิดค่ะ อ่ะต่อต่อเลี้ยงระบบปิดนะคะไม่อยากให้นมสดออกไปข้างนอกเพราะว่า คือแมวจรไม่เยอะหรอกตอนนี้นะก็มีแค่มีตังแล้วก็แฟนมีตังแฟนมีตังสองสามวันนี้ไม่ไม่เห็นอะ ทำไมไม่เห็นแมวเออทำไมไม่เห็นแฟนมีตังก็ไม่รู้สองสามวันเนี้ย อืมใช่ไหมแล้วมีตังก็ชอบขู่นมสดแล้วนมสดก็แบบว่า รักษาอาณาเขต แต่มีแต่มีตังเป็นแมวที่ขี้หวงมากเลยนะ มันจะมีน้องหมามาที่นี่อ่ะ แล้วมีตังก็แบบหวง <laughs> หวงเราขนาดว่าหมาตัวอย่างใหญ่นะมีตังก็ยังไม่กลัวมีตังก็จะมาหาเราให้ได้อย่างเงี้ยมันหวงเราอ่ะ อืม อืมน้ำสดค่ะ น้ำสดค่ะเมื่อเช้าใครปลุกแม่ตั้งแต่ตีห้าเลยลูก ถ้าปลุกถ้า อย่างนี้แสดงว่าเสื้อหลุดรู้เลยว่าเสื้อหลุดแล้วหนาวค่ะ หนาวนางหนาวค่ะ นางก็เลยปลุกแม่ ใช่ไหมคะ ด้านนี้หนูกำลังมีความสุขอยู่ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ เออทำความสะอาดตัวเองใหญ่เลยเออแม่ไม่เห็นหนูทำความสะอาดแบบนี้มา อืม แม่ไม่ค่อยเห็นหนูทำความสะอาดแบบนี้นานๆหลายวันแล้วนะลูกนะ เออหลายวันแล้วนะคะเออดูกระท้อนสำลีของแม่หน่อยเร็วกระท้อนสำลี กระท้อนสำลีโอ้ <laughs> นี่กระท้อนสำลีทำความสะอาดตัวเองใหญ่เลยกระท้อนสำลีของแม่ว่า ว่ากระท้อนสำลีว่ากระท้อนสำลีของแม่ ว่าไหนสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พี่พี่คะพี่พี่ เอฟ ซี คะ คิดถึงหนูไหมคะ คิดถึงหนูไหมคะหนูหายไปหลายวันเนาะพี่โซดาพี่โซดาเขาไม่อยู่แล้วเนาะ พี่โซดา เศร้ามากเสียใจมากเลยค่ะก็แบบทำใจไม่ได้เลย ทำใจไม่ได้เลย โซดาเป็นหมาพันธุ์ดี โอ้ ลูกเนาะโซดา สงสารพี่โซดาเนาะลูกเนาะ ไม่น่าเลยพี่โซดาเนาะลูกเนาะไม่น่าเลย อ้อ ไม่น่าเลย พี่โซดาเขาอ่ะ หมดกรรมไปแล้วเนาะหนูเนาะใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ หมดกรรมไปละ เออพี่โซดาไปสบายแล้วเนาะลูกเนาะ อืม อืม มีหนูอยู่กับแม่นะลูกเนาะแล้วก็มีมีมีตังด้วยเนาะแต่ถึงหนูกับมีตังจะไม่ถูกกันก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรเนาะลูกเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ อืมถ้ามีตังก็อยู่ข้างนอกก็หนูอยู่ข้างในใช่ไหมลูกมีตังเขาอยู่ข้างนอกหนูอยู่ข้างในเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ อืมตังก็มาหาแม่ทุกวันแหละลูก มีตังอ้อนเก่ง ขี้หวงด้วย เห็นไหมเสื้อผ้าจะหลุดแล้วลูกไม่เอาสิลูกเดี๋ยวเสื้อหนูหลุดแล้วหนูก็เรียกแม่นะว่าหนาวโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโดนเล็บโดนเล็บ ว้า จำม่ำมากเลย อืม โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะขอให้พี่ๆมีความสุขมากๆแล้วก็รักหนูมากๆเหมือนเดิมนะคะ นะคะรักหนูสดเหมือนเดิมเนาะใช่ไหมคะ <laughs> พี่ๆมีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวยมีโชคมีลาภมาเนาะค่ะ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะแล้วถูกหวยแล้วอย่าลืมนมสดนะใช่ไหมคะถูกหวยแล้วอย่าลืมหนูนะ อย่าลืมหนูนะ <laughs> จะเจอกันคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะนมสดบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะนมสด